ครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะครับ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์แล้วก็อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับ และทีมงานของบ้านดาวนำโชคทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาแทนอาจารย์จันเจ้านะครับ ในเรื่องของ เอ่อคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ แต่ของอาจารย์เนี่ยถนัดในเรื่องของเลขเจ็ดตัวนะครับ อาจารย์ก็จะใช้ในเรื่องของเจ็ดตัวเนี่ย มาบอกให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมอาจจะบางบางท่านหน้ายังเดิมๆ หรือว่าเป็นคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ว่าอาจารย์สอนที่ไหน อาจารย์ก็เคยเลยขอแนะนำตัวเลยนะครับ ว่าอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ บางขุนนนท์ทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วง สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ในวิชาของเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับ ส่วนวันพฤหัสก็เช่นกัน อาจารย์ก็จะไปสอนอยู่ที่ เพชรเกษมนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ชมรมโหราโพธิญาณของอาจารย์ต่ายนะครับ ก็ช่วงเวลาเช่นเช่นเดียวกันก็คือ สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายที่จะมาสอนในแต่ละวิชานะครับ อาจารย์ต่ายก็จะมีวิชาหลากหลายนะครับ เช่น ในเรื่องของอักษรรูนนะครับ แล้วก็ยิปซีถอดรหัส นะครับ อาจารย์ ออกเดี่ยว ไม่เคยออกเดี่ยว <laughs> ปกติจะคู่กับอาจารย์เอ่ออาจารย์ต่ายประจำนะครับ เทปนี้ก็เลยมาแทนอาจารย์จันเจ้านิดหนึ่งนะครับ ถ้ามี คำอะไรที่ พูดไม่ถูกหูก็ติชมกันได้นะครับนะครับ ดังนั้นอาจารย์ขอเริ่มก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในช่วงนี้จนถึงวันที่ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อาจารย์ดูยาวเลยจนถึงหนึ่งเมษายนเขาบอกคนวันอาทิตย์เนี่ย ช่วงนี้นะครับจะเอ่อใจจะร้อนนิดนึงนะครับ แล้วเป็นคนที่หยิ่งทรนงไม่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 ชอบง้อใครนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ในเรื่องของ ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับ จะมีเอ่ออาจจะสร้างปัญหาให้เราเดือดร้อนนะครับ ก็ให้ค่อยๆเบาๆในอารมณ์เรานิดนึง เพราะว่าคนเกิดวันนี้เนี่ยจะเป็นคนคนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายไวนะครับ จบคือจบนะครับ เพราะฉะนั้น คนวันอาทิตย์ ต้องเอ่อใจร่มๆหน่อยคือก็คือใจเย็นๆหน่อยนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะ ทำให้เราผ่านตรงนี้ได้นะครับ สำหรับเรื่องของการงานนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ที่อาจารย์บอกไปคือช่วงนี้จะเป็นเรื่องของของของเรื่องของความอดทนนะครับอดกลั้นถ้าคุณผ่านได้นะครับการงานของคุณก็จะผ่านนะครับให้อดทนนิดนึงนะครับส่วนคนที่กำลังสร้างเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อในเรื่องของการสร้างฐานะนะครับสำหรับคนวันนี้ก็พยายามในเรื่องของ การอดทนต่อสู้แล้วก็ปัญหาที่เกิดในในในช่วงนี้ก็พยายามใช้สตินิดนึงเพราะว่าปัญหาที่เกิดมาในช่วงของ ของ เอ่อโรคระบาดนะครับที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ยมันจะสร้างเรื่องปัญหาเรื่องของการงานไม่ว่าจะทุกอาชีพนะครับมันมีผลกระทบมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดวันไหนก็แล้วแต่จะมีผลกระทบแต่ส่วนใหญ่ที่โดนมากที่สุดก็คือเรื่องของตอนนี้นะครับก็เรื่องของการ มัคคุเทศก์นะครับเรื่องบริษัททัวร์นะครับหรือโรงแรมพนักงานก็ช่วยๆกันอันไหนช่วยได้ช่วยอย่าถึงกับปลดออกหรืออะไรนะครับอย่างลูกอาจารย์นี้ก็เหมือนกัน โดนลดเงินเดือนแต่ทางบริษัทก็โอเคให้นะครับก็ถือว่า ให้อยู่บ้านสิบห้าวันทำงานสิบห้าวันแล้วก็ลดเงินเดือนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ถ้าผู้ใหญ่ฟังอยู่ก็น่าจะประมาณนี้ไม่ต้องถึงกับไล่ออกนะครับช่วยๆกันนะครับส่วนเรื่องของการเงินของคนวันจันทร์เอ่อของคนวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้การเงินก็ต้อง เก็บออมนิดนึงนะครับมันจะมี รายจ่ายพอประมาณนะครับก็ต้องอดทนนะครับเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักก็ ไม่เอ่อไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เรื่องอารมณ์เราอย่างเดียวนะครับเรื่องโชคลาภของคนวันนี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่ควรเสี่ยงโชคเยอะนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับส่วนสุขภาพของคนวัน วันอาทิตย์ช่วงนี้ก็หมั่นในเรื่องของ กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อหรือพวกกระดูกนะครับอาจจะมีปัญหานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เพราะ คนวันอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีเรื่องของเรื่องสายตามาช่วงนี้ก็ต้องเรื่องของความดันเรื่องสายตาต้องระวังนิดนึงนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับโชคลาภก็ไม่มีอะไรสุขภาพก็ไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ก็บอกแล้วนะครับแต่เลขโชคของคนวันอาทิตย์ที่อาจารย์เห็นเนี่ยมาจากเบอร์รถนะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะลองจดจดไว้นะครับเผื่อมีโชคลาภและสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่ นะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์แต่ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมีไงเดี๋ยวตอนท้ายอาจารย์จะบอกว่าเอ่อติดต่ออาจารย์ยังไงนะครับ ต่อไปส่วนของคนวันจันทร์นะครับ คนวันจันทร์ช่วงนี้ นะครับจะเป็นคนที่เอ่อ มีอะไรที่เข้ามา ให้เราเนี่ยปวดหัวเหมือนกันช่วงนี้คนวันจันทร์ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่เรื่องของ เอ่อการเงินเรื่องของงานก็ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงแต่ก็ถามว่าผ่านได้ไหมมันก็ผ่านได้นะครับอาศัยเรื่องของความขยันคนวันจันทร์นี้ ปีนี้ขยัน ให้กระตุ้นให้คนข้างๆบอกคนข้างๆเลยว่า ช่วยกระตุ้นเราหน่อยสมมุติว่าเรามีโปรเจกต์อะไรหนึ่งที่มันทำให้เราขี้เกียจหรืออะไรหรือ หรือว่าเราอยากทำงานชิ้นหนึ่งที่อยากให้ประสบความสำเร็จเราก็หาคนข้างๆหรือคนที่เรารักหรือคนที่เพื่อนเราหรืออะไรช่วยกระตุ้นเรานะครับเพราะคนวันอังคารช่วงนี้เนี่ยเอ่อจะขี้เบื่อนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของ เรื่องของความรักคนวันอังคารความรักเด่นนะครับปีในในเฉพาะช่วงนี้ก็ถือว่า คนอาอาจารย์พูดผิดขอโทษครับคือคนวันจันทร์นะครับคนวันจันทร์ ช่วงความรัก เด่นนะครับการเงินโชคลาภก็เด่นแต่เพียงแต่ว่าเดือนมันจังหวะเดือนมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคก็ควรน้อยๆนิดนึงนะครับ แล้วช่วงนี้ สุขภาพของคนวันจันทร์ก็ระวังเรื่องของการเอ่อเรื่องของภูมิแพ้หรือเรื่องของพวกกล้ามเนื้อกระดูกนะครับมันจะขี้เบื่อขี้เมื่อยนะครับลองดูนะครับแล้วโชคของคนวันจันทร์เนี่ย อาจารย์ดูแล้วเนี่ย มันมาจากเลขบ้านนะครับแต่ เอ่อควรที่จะเสี่ยงเยอะไหมก็น้อยๆนะครับอย่าเยอะนะครับแต่เลขมันมาจากเลขบ้านนะครับที่อาจารย์ดูอยู่นะครับ ต่อไปก็คือคนวันอังคารนะครับคนวันอังคาร จะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับช่วงนี้คนวันอังคารจะมีการเดินทางนะครับจะได้จะไปดูงานหรือการทำงาน จะได้เดินทางนะครับอาจจะไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ คนวันอังคารระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถเป็นพิเศษนะครับสิ่งที่อาจารย์อยากเตือนก็คือถ้าเรามีพระนะครับก็ควรเอาหลวงปู่ทวดไว้ที่หน้ารถนะครับเพราะหลวงปู่ทวดกันเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ การงานของคนวันวัน อังคารที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับก็ระวังนิดนึงเกี่ยวกับปัญหาแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ดีไม่ดีนะก็คือกลางๆเรื่องงานนะครับเรื่องกลางๆส่วนความรักของคนวันอังคารเอ่อคนวันอังคารระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหานะครับหรือเครียดกับเรื่องเพศตรงข้ามหรือคู่ของเราเพราะฉะนั้น มีอะไรก็คุยกันนะครับเพราะคนวันอังคารค่อนข้างที่จะตัดสินใจไวนะครับเป็นคนพูดเพราะนะตัดสินใจไวเพราะฉะนั้นเดือนนี้ ถ้าอยากเรื่องโชคลาภมีไหมมีนะครับแต่อาศัยจากเพศตรงข้ามนะครับได้โชคจากเพศตรงข้ามหรือไม่ก็ได้จากความฝันของเรานะครับจะทำให้เรา ได้เลขโชคในสิ่งที่เราต้องการนะครับส่วนสุขภาพของคนวันอังคารนะครับวันวันอังคารเรื่องสุขภาพต้องระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับกล้ามเนื้ออาจจะขี้เมื่อยง่ายนะครับก็อาจจะใช้บริการนะครับเรื่องของการนวดหรือว่าถ้าเรามีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเครื่องนวดก็ลองนวดดูนะครับมันจะช่วยให้เราคลายตรงนี้ได้นะครับ ต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับปกติคนวันพุธเนี่ย ในช่วงนี้เขาบอกว่า คนวันวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางคืนหรือพุธกลางวันช่วงนี้จะบ้าหาเงินนะครับบ้าหาเงินนะครับเหมือนกับกำลังเร่งที่จะสร้างเรื่องเงินเรื่องทองขึ้นมานะครับแต่เดือนนี้ระวังนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเราต้อง ใช้ความระมัดระวังใช้ความเรื่องของความอดทนแล้วก็วางแผนนะครับกึ่งวางแผนว่าเออตรงนี้จะดีหรือไม่ดีถ้าคุณวางแผนดีคุณประสบความสำเร็จนะครับคนวันพุธเพราะคนวันพุธเป็นคนที่เข้ากับใครก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วพุธ แล้วช่วงนี้คุณก็ จะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะครับใครมาแบบรูปแบบไหนคุณก็จะรู้เท่าทันเขาแต่เรื่องของ การเงินก็ไม่มีปัญหาครับมีมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของการเงินความรักก็เช่นกันบางทีอยู่เฉยๆก็จะมีคนมามาชอบมารักเลยนะครับก็คนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าแฮปปี้นะครับส่วนโชคลาภของคนวันพุธนะครับโชคลาภของคนวันพุธ ในนี้คือได้จากตัวเองนะครับหรือว่าได้จากเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากมีโชคก็ไปตามที่อาจารย์แนะนำนะครับแต่ควรเสี่ยงเยอะไม่เยอะก็คือไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับพอประมาณนะครับก็ไปซื้อพวก รัฐบาลนะครับ ถ้าเรารู้เลขเราก็ไปซื้อก่อนนะครับก็มีโอกาสนะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นของคนวันพฤหัสนะครับคนวันพฤหัสจะเป็น คนวันพฤหัสในช่วงนี้จะเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงนะครับเหนื่อยแต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพตัวเองนะครับในเรื่องของระบบของ เอ่อ เรื่องอะไรพวกทรวงอกหรืออะไรต้องระวังนิดนึงนะครับแต่เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับมีคนคอยช่วยเหลือมีทั้งดีทั้งเขาเรียกไงอ่ะได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่เรื่องสุขภาพอาจารย์เตือนในเรื่องของสายตาด้วยนะครับสายตาต้องระวังนิดนึงการเงินของ เอ่อคนวันพฤหัสนะครับ เปลืองครับนะครับในช่วงนี้ใช้เงินเปลืองนะครับ อยากจะให้ได้เงินดั่งใจตัวเองแต่บางทีมันเหมือนกับว่าใช้หน้าไม่ถึงหลังเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสชีวิตเพื่อคนอื่นอยู่แล้วให้ให้ ดูแลตัวเองด้วยอย่าเครียดจนจนทำให้ตัวเราป่วยนะครับเพราะคนวันพฤหัสเนี่ยมันบ่งบอกว่า ในเดือนนี้เราอาจจะ มีเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังมากนะครับความรักก็ ระวังเรื่องของถ้ายังไม่มีคู่ก็ระวังเรื่องของการถูกหลอกเพราะคนส่วนใหญ่ของคนวันเกิดวันพฤหัสความรักจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่อาจจะต้องผิดหวังก่อนถึงจะได้นะครับและก็จะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ คนวันพฤหัส ที่อาจารย์บอก ของคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบพึ่งใครนะครับชอบเหมือนกับว่า ฉันแน่แต่ทั้งหมดทั้งมวลควรมีที่ปรึกษานะครับจะทำให้เราดีดีขึ้นนะครับ ทีนี้การเงินหรือโชคลาภเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ย อืม ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าอยากได้จริงๆนะครับต้องหา ต้องหาตัวช่วยนะครับในตัวช่วยในตัวนี้ก็หมาย มันจะบอกถึง เอ่อ เพศตรงข้ามนะครับหรืออาจจะดูจากบินบินเอกสารนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อโทรศัพท์มือถือนะครับเหมือนเราไปชำระค่าโทรศัพท์แล้วมันมีเลขที่อะไรก็เหลือบไปมองดูนะครับมันก็จะ ผลก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสต่อไปนะครับ ของคนวันศุกร์นะครับ วันศุกร์จะเป็นคนที่ช่วงนี้จะเป็นคนที่ ขยันนะครับในเรื่องของการเงินการทองนะครับ อยาก คิดคิดว่าเออเราจะ เอ่อเรื่องเงินจะทำยังไงนะครับศุกร์ช่วงนี้ค่อนข้างที่เรื่องการเงินที่จะดีนะครับแต่ระวังระวังเรื่องของรายจ่ายนิดนึงนะครับเพราะ จะมีคนคอยที่จะมาขอพึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงมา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 ช่วยพึ่งเรานะครับแต่เรื่องการเงินไม่มีปัญหาความรักก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภ มาจากตัวของเราเองนะครับมันมีมาสองส่วนก็คือมาจาก เพศตรงข้าม หรือมาจาก ตัวเราเองมั่นใจก็ไอ้นี่แต่คนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะตัดสินใจไวนะในช่วงนี้คิดอะไรต้องรอบคอบนิดนึงอย่า อย่าคิดเหมือนกับ ตามใจตัวนะครับดึงตัวเองหน่อยเตือนตัวเองหน่อยว่าช่วงนี้การเงิน มันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ให้ระวังนิดนึงแต่ในดวงการเงินในช่วงนี้มั่นคงนะครับ สัปดาห์นี้ก็คงไม่มีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ โชคลาภการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพโชคลาภอาจารย์บอกแล้วสุขภาพของคนวัน วันนี้เดี๋ยวนะครับสุขภาพก็ ก็เรื่องของกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับต้องระวังนิดนึงในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อขานะครับคนวันศุกร์ต้องระวังช่วงนี้เหมือนกัน นะครับต่อไปก็จะเป็นของคน เกิดวันเสาร์นะครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับก็คือ คนวันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงนะครับคิดการใหญ่คิดงานใหญ่นะครับแล้ว ในช่วงนี้เป็นคนที่ติดในเรื่องของครอบครัวอยากอยู่ใกล้กับครอบครัวอยากอยู่ใกล้กับเพื่อนฝูงโอ้อะไรจะประมาณนั้นนะครับ ปกติคนวันเสาร์จะเครียดนะครับเพราะว่าเออเป็นคนที่ชอบวางแผนนะครับแต่ในช่วงที่อาจารย์บอกเนี่ยไม่เครียดเลยครับสบายสบายคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินโดยวิธีไหนนะครับและคนวันเสาร์เนี่ยในช่วงนี้จะค่อนค่อนข้างที่จะเก็บตัวเงียบก็คือ จะเก็บตัวเหมือนกับกลับมาบ้านแล้วก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียวกำลังคิดนู่นคิดนี่ในวิธีของการหาเงินนะครับ แล้ว เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภส่วนใหญ่มาจากเพศตรงข้ามนะครับมาจากตรงนั้นเลยนะครับ ความรักไม่มีปัญหานะครับความรักของของคนวันเสาร์ ไม่มีปัญหาเพราะช่วงนี้คนวันคนวันเสาร์อยู่กับครอบครัวนะครับ ความรักไม่มีละอาจารย์บอกแล้วแต่เรื่องงานก็ต้องต้องเหนื่อยหน่อยนะครับอดทนในเรื่องของการงานเรื่องของของเอ่อ ในเรื่องของธุรกิจที่ทำนะครับก็ระวังนิดนึงเพราะการงานช่วงนี้ทั้งเจ็ดวันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเพียงแต่ว่า ในคนทั้งเจ็ดวันเนี่ยจะมีอยู่ระดับที่ ดีไม่ดีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ได้สุดสุดกรูนะครับ จะอยู่ในช่วงกลางๆหรือ save save ตัวเองเพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์นะครับ คิดให้รอบคอบนะครับแล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับเฉพาะในช่วงนี้นะครับ โอเค ก็หมดทั้งเจ็ดวันแล้วนะครับอาจารย์ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครอยากที่จะตรวจดวงชะตานะครับก็สามารถติดต่อ คลิปของอาจารย์จันเจ้าได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับถ้าอยากติดต่ออาจารย์เจ้า คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ห้า เก้า นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์จันเจ้าก็คือ โอ วาย อี นะครับ underscore ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ห้า เก้า นะครับลองดูนะครับถ้าสนใจ โอเคนะครับส่วนถ้าอยากใครอยากติดต่ออาจารย์ ในการพยากรณ์ก็ติดต่อที่ ช่องทางนี้ได้เลยครับเบอร์ของอาจารย์คือ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะครับก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาดวงนะครับกับอาจารย์ได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของของ คำถามอะไรที่ยังคาใจอยู่นะครับมาคุยกับอาจารย์ได้นะครับ แล้วเราคุยกันในไลน์นะครับส่วนถ้าใครอยากจะเป็นสมาชิกของอาจารย์ต่ายนะครับก็บูชาหินนะครับเอ่อจะเป็นลักษณะไหนมันมีหลายรูปแบบก็พิมพ์หาอาจารย์ต่ายได้ที่เบอร์นี้นะครับถ้าอยากติดต่อก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์ต่ายคือ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะครับลองดูนะครับ อยากจะเป็นสมาชิกอาจารย์ต่ายในเรื่องของเลข นะครับก็ติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้เลยอยากดูดวงก็ติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวกับอาจารย์จันเจ้าก็ได้นะครับช่วงนี้อาจารย์ไม่ไม่ได้คู่กับอาจารย์ต่ายก็เลยเครียดๆหน่อยไม่ค่อย เป็นมันเหมือนกับยังไงอ่ะไม่ค่อยเฮฮาเนาะเพราะมันเครียดกับตัวเลขไง ให้กับพวกคุณแต่ ดวงก็คือดวงนะครับให้เราระวังนะครับเราทราบล่วงหน้าแล้วเราก็ควรระวังนะครับอย่าผีผามนะครับจังหวะดีให้ไขว่คว้านะครับหรือให้รีบแต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็ซอฟเอ่อ save ตัวเองนะครับอย่าไปผีผามอย่าไปดื้อรั้นว่าเอ้ยช่วงนี้เราดีเพราะว่าอาจารย์เคยมีหลายๆเคสนะครับ มีมีตัวเดียวที่อยากอยากเตือนเวลาคนที่ได้เงินมาเยอะๆเนี่ย ข้อเสียอย่างเดียวคือโลภ นะครับถ้าเขาไม่โลภเนี่ยแล้วเขาจบเนี่ยเขาจะได้แต่ส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยคือเขาโลภนะครับแล้วก็บอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้ว โลภตัวเดียวครับถ้าเราไม่โลภทุกอย่างจบนะครับอย่างเหมือนเหมือนกับว่าเขาไปเล่นอะไรก็แล้วแต่ ถูกแล้วพออย่างเงี้ยจบแล้วแต่บางทีมันไม่ใช่อ่ะเหมือนอย่างช่วงนี้หุ้น ทองนะครับในเรื่องของของตัวเลขหุ้นในกระดานหุ้นของเนี่ย มันมันมันลงดาวกันหมดทุกคนก็คิดว่าจะเก็งกำไรกันสุดท้ายช้อนซื้อนะครับอย่างพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกันช้อนซื้อแต่สุดท้ายก็เจ็บตัวติดลบนะครับแต่เพียงแต่ว่า ถ้าเงินเย็นไม่เป็นไรนะครับดึงยาวๆได้โอเคเนาะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วอาจารย์ก็เลยอยากฝากท่านผู้ชมคือกดไลค์กดแชร์ให้กับ ในคลิปของอาจารย์คลิปนี้นะครับโดยที่ ทุกคลิปที่อาจารย์อยู่นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กระดิ่งนะครับแล้วก็บอกเพื่อนต่อนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขอให้รวยถ้าคนที่กดไลค์กดแชร์อาจารย์ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับตอนนี้อาจารย์ก็ต้องลาลาไปก่อนเพราะได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับโชคดีทุกคนครับบ๊ายบาย